สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งไส้ตันจ้ามึงพี่น้องโอ้ยโคโลคีรีอยู่เพิ่นน่ะ ต้มเอาจ้าพี่น้องจ้าต้มใส่ใบบักกูดนะคะดับกลิ่นคาวมันเนาะพี่น้องเนาะกรุบกรุบเบาๆเด้อพี่น้องเด้อผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายจ้ามียอด กระถินนะคะมีผักชีลาวใบสลัดแรดิชนะคะแล้วก็ต้นหอมถั่วฝักยาวโรยด้วยเม็ดกระถินจ้ะแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปกินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องจ้าอิหล่าฝากโปรโมชั่นพิเศษผลิตภัณฑ์ที่ขายดิบขายดีติดอันดับในเพจนะคะพี่น้องจ๋าก็คือกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋า1กล่องมีทั้งหมด10ซอง250 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะช่วยเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะเป็นความดันควบคุมความดันนะคะเป็นเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดโกโก้เข้ามาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าโกโก้เหมาะสำหรับสุขภาพเน้นสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋าเด็กสามารถดื่มโกโก้ตัวนี้ได้นะคะไม่มีคาเฟอีนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าบำรุงสมองบำรุงสายตาบำรุงฟันบำรุงกระดูกนะคะแล้วก็ ใครที่เป็นโลหิตจางนะคะสามารถดื่มโกโก้ตัวนี้ได้นะคะความดันเบาหวานลดแป้งลดน้ำตาลพวกไขมันคอเลสเตอรอลนะคะก็สามารถดื่มโกโก้นี้ได้นะคะส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะใครสนใจกาแฟหรือโกโก้ก็สามารถทักแชทแล้วก็โทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเอามื้อนี้ข่อยก็หลงสนแท้ ข่อยตื่นแต้ว ข่อยจำบ่ได้ มาจ้ะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยน้ำลายแตก เพียเอาหยุมเอาพี่น้องเส้นบักหุ่ง แซ่บ ไส้ตันตอนใหญ่ๆ ปานผีกระสือพี่น้อง ฮะยอดผักกระถิน เด็ดมาไหม แซ่บจ้ะ โอ้ เฮ้ย แซ่บดิพี่น้อง ผู้บ่มีแข้วกะต้มโดนๆ ผู้แข้วดีกะต้มพอกรุบๆนะพี่น้องนะ ตัดไปตัดมาตัดนิ้วเจ้าของวางดีนี่ แซ่บนำกันเด้อจ้าเด้อ พอดีพี่น้อง โอเค แซ่บอีหลี เมื่อวานหนาวหนาวพี่น้อง เย็น บ่หนาวดอก เย็น อากาศเย็นค่ะ ตั้งแต่ยามมื้อเว็นพอตกกลางคืนมาก็เย็นกว่าเก่านะพี่น้องนะ บ่แม่นว่าสิเข้าหน้าหนาวนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็เย็น ลมเย็นลมหนาวนะพี่น้องนะ โอ้ แซ่บ เอาไปยำก็แซ่บเนาะค่ะ ยำไส้ตันเนี่ย โอ้ย มีแฮงยาวๆ พี่น้อง สุดยอด เอาพี่น้อง กินกาแฟนำกันจ้ะ โอ้ แซ่บ กาแฟนะคะ พี่น้องจ๋า ดื่มก่อนอาหารนะคะ เดี๋ยวสิสงสัยว่าเป็นหยังอิหล่าพากินคือกินตอนนี้นะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ตอนเช้ากินมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอามาเพราะเป็นแบบว่ากระใสกระใสในเวลาการกินนะคะพี่น้อง โอ้ เผ็ด เขามันเอิ้นว่าหยังเกาะ เพิ่นว่าเขาเป็นหยังเกาะล่ะ มันง่อยลงสิแหม
กอง
กอง
แม่น
ของมันกองพี่น้อง <laughs> เขามันก็สีเหลืองนะพี่น้อง มันหนักพี่น้อง มันเลยกองลงสินะ เดี๋ยวสิได้บ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง ใส่รถเกี่ยว สมัยนี้ลงแขกเดียวเขานำกันบ่มีเลยพี่น้อง หายาก ส่วนมากสิใส่รถเกี่ยวกันจ้ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายจ้ะ เพราะว่าถ้าจ้างคนมาเกี่ยวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ 300-400 เนาะน่ะเนาะ แพงอยู่เดะจ้ะ อันให้รถมาเกี่ยวนี่บ่แพง ประหยัดกว่ากันหลาย เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นแล้วก็ค่าจ้างเกี่ยวข้าวซะหน่อยพี่น้อง เร็วพร้อม แซ่บให้ เฮ้ย แซ่บ แซ่บพี่น้อง โอ้ คือสิบ่ไหวดอกเนาะ พวงบักใหญ่พี่น้อง แต่ว่าพวงนี้สวยนะคะ แก้มนะพี่น้องกับน้ำชา เคลียร์หาเส้นค่ะพี่น้อง เส้นบักหุ่ง โอ้ หืนหน่อยๆ แต่ก็หืนอยู่ โอ้ย คักอีหลี เฮ้ย แซ่บจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาในการหย่ำนี่โดน บ่พอเวลาในการไทอินขายสินค้าอีกต่างหากพี่น้อง โอ้ย กะพู้นละ 20 นาทีได้นะ เดี๋ยวตัดออกก็สิเหลือประมาณ 17 18 นะพี่น้องนะ เอา ก่อนเฮาจากกันไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ฝากผลิตภัณฑ์ที่อีหล่าใช้แล้วก็ดื่มจริงนะคะ เป็นสินค้าที่ติดอันดับเพจนะคะพี่น้องจ๋า กาแฟ B7 เพื่อสุขภาพตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋า 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรี ไม่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญ ทำให้เราอิ่มนาน อิ่มไว ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ที่สำคัญนะคะ ด้านสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋า ยืนหนึ่งเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันนะคะ ควบคุมความดัน แล้วก็เบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะคะมีคาเฟอีนกาแฟนะคะ พี่น้องอยู่ 10% เด้อค่ะ ที่สกัดมาแล้วนะคะ ใครที่กินเจสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ โปรโมชั่นแคมเปญที่ลูกค้าสั่งซื้อมากที่สุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็คือ 5 กล่องแถม 5 ซองในราคา 990 บาท หรือ 5 กล่องแถมแก้วในราคา 990 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่ไม่ดื่มกาแฟ ดื่มโกโก้ได้นะคะ พี่น้องจ๋า โกโก้ตัวนี้เด้อพี่น้อง หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ หนึ่งกล่องนะคะ จะมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า รสชาตินะคะ พี่น้อง หอม กลมกล่อม อร่อยนะคะ ย้ำว่าอร่อยจริงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะคะ ชงแล้วแบบยกนิ้วให้เลย กินอุ่นๆ ร้อนๆ นะคะ เด็กสามารถดื่มได้นะคะ ตั้งแต่อายุ 7 ขวบขึ้นไปก็สามารถดื่มโกโก้ตัวนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยในเรื่องของสุขภาพ เน้นย้ำในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่บำรุงสมอง บำรุงฟัน บำรุงกระดูกนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็โลหิตจาง ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ใครที่เป็นเบาหวาน เป็นความดันก็สามารถดื่มโกโก้ตัวนี้ได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพอีหล่าแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ โปรโมชั่นแคมเปญของโกโก้นะคะ สั่งซื้อวันนี้นะคะ เปิดตัวในราคาเพียงซื้อ 3 กล่อง แถม 3 ซองในราคา 600 บาท หรือซื้อ 5 กล่องนะคะ แถม 5 ซองในราคา 900 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีเช่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจกาแฟหรือโกโก้แบบไหนก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า